ตามหลักพระพุทธศาสนาการที่จะไม่ตกนรกและไม่เกิดในอบายภูมิอื่นๆขึ้นอยู่กับการกระทำและการปฏิบัติธรรมของแต่ละบุคคลการปฏิบัติตามหลักธรรมและการทำบุญสามารถช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่าได้ วิธีการปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงการตกนรกและอบายภูมิ หนึ่ง การรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมศีลห้าประกอบด้วยการละเว้นจากการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดทางเพศการพูดเท็จและการดื่มสุราและเสพสิ่งมึนเมา สอง การทำบุญและการให้ทาน การทำบุญและการให้ทานเป็นการสร้างบุญกุศลและเสริมสร้างผลบุญที่จะนำไปสู่การเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้น สาม การเจริญภาวนา การเจริญภาวนาและการฝึกสมาธิช่วยเสริมสร้างจิตใจที่สงบและมั่นคงการฝึกสมาธิและวิปัสสนาช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่งและสามารถปล่อยวางจากความยึดติด สี่ การแผ่เมตตาและการปฏิบัติธรรม การแผ่เมตตาและการปฏิบัติธรรมเป็นการเสริมสร้างความกรุณาและความปรารถนาดีต่อผู้อื่นช่วยให้จิตใจเรามีความสงบและไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์ ห้า การปฏิบัติตามอริยมรรคแปด การปฏิบัติตามอริยมรรคแปดซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดชอบสัมมากัมมันตะการกระทำชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะความพยายามชอบสัมมาสติความระลึกชอบและสัมมาสมาธิความตั้งใจชอบ หก การสะสมบุญกุศล การสะสมบุญกุศลด้วยการทำความดีและการปฏิบัติธรรมเป็นประจำช่วยเสริมสร้างผลบุญที่จะนำไปสู่การเกิดในภพภูมิที่ดี สรุป การปฏิบัติตามหลักธรรมการรักษาศีลการทำบุญการเจริญภาวนาและการแผ่เมตตาเป็นวิธีที่ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการตกนรกและการเกิดในอบายภูมิอื่นๆอย่างเด็ดขาดการปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างจิตใจที่สงบและมีความสุขมากยิ่งขึ้น